ย่าสั่งมาสาคูสองใช่ไหม
เคยฟังเพลงไหม แตกอยู่นั่นละ ก้อยปลาซิว
เออ
กินแต่อาหารแบบมีประโยชน์ ว่า น้อง เขาบอกว่าอยากกินแต่พิซซ่า อยากกิน
มังสวิรัติค่ะไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ แป๊บนึง
ผู้ชายก็เลยบอกว่า เราเลิกกันครับ
เราเลิกกันพอ ยัง
ไม่เขาเลิกกันครับเป็นผู้ไปเป็นผู้ไป
เรียบร้อยจ้า
ลุงมาฟังภาษาไทยออกไหม
ขอบคุณค่ะ
ไม่ออก
ได้บ้างไม่ได้บ้างพอได้อยู่ ไปพี่หรือ สาคูรวมนะคะ
สาคูค่ะ
สาคูรัวๆ ใครสั่งไส้ในรอบวันที่19น่าจะได้รับอยู่แล้วเนาะ ก็มีหลายคนก็ รายงานอยู่แต่หลายคนก็ยังไม่บอก ได้รับแล้วอะไรแล้วเรียบร้อยค่ะ
เอาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เคยแม้ว่าเจ้าทิ้งอาย
ทำไมแมวขี้เหร่ เนี่ยทำไมแมวไม่แลกแบงค์อ่ะ
มันบ่ได้ดอก
ทำไมไม่แลกแบงค์
ไงเมื่อวาน
อ๋อแป๊บนึง
หายคิวไหมจ๊ะ
มีมาเลยสั่งเลยว่าง
เอาไอ้นี่เอาไอ้เนี้ย
หนึ่งกล่อง
จ้ะ
ปากหม้อมาหน่อย มาจังหวะดีเลยเนี่ยว่างเลย
ใช่ไงถึงได้ถามไงปกติ
<laughs> ขอโทษขออภัยในบางลีลาที่มันไม่ทัน
ปกติพี่สั่ง
เมื่อเช้ารัวๆ
เอ้ยจะเปิดเพลงให้ฟัง
เคลียร์ไปแล้ว ขอบคุณค่ะเปิดให้ FC ไปฟังหน่อย
อืม
แป๊บนึงนะคอมเมนต์เนี่ยอ่านให้
ปกติไม่มีลูกค้ายืนนะแต่มีสั่งอย่างละ7 กล่อง10 กล่องเงี้ย
เมื่อเช้ารัวอยู่เอางี้สาคูได้เลย
ใครจะรอ
ปากหม้อรอนะจ๊ะ หม้อรอ